ขั้นตอนทั้งีเธอต้อง g ับแหกขึ้นมาตบเขากันไปก้อนนึงนี่จับเดี๋ยวต่อขั้นตอนที่สองจะแบ่งแหแงแล,ล้วให้มันเคืองๆกันเอาแหงแล้วกดึงเอาเด้อนี่ใส่ซอข้างในอุ้ยมีหมาดเดี๋เอาเด้อแบ่งอีบ้านหนึ่ง นี้จ um, ับเองนี <c oughs> <c oughs> ้นี่บ่บ่เอ้ยแมนบ่จับตัวี้แมนบ่บ่เม้นบ่เม้นบ่เมนบ่งนิงเลยจจับน่นี่นจับนี่นี่เอ้นี่นี่นะเอออมั่วเอาตันึงด้อสเอาจาก็จับัวตัวนี้เลยนี่ ฉันจะติดบอลบอกต้องทางเลยฉันนี่จำเรื่องเมนบอกมนเมนเฮ้ยเฮเฮ้ยๆฮ้ยเไ้ยเฮ้ยเป็นตฮ้านฮ้ยเฮ้ยเ้ยเฮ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 ้ยเ้เฮย้ย นาะมาไหมนยากกินปลาไหมน้อโอ้มเรได้ปลาบูมีงเามากินปลาโอ้โหบรหูเลกไปเลยมึงจะไปมึงวิอะไรวะไอ้นิงมาซีมือไอ้นิ่งนิ่งนิแซ่บแซแซ่บับสบายดีทุกคนวันนี้เราจพามาลุมพืป่าลีนองนะกินข้าวเฮงหาตะนเล็กงงเหี้น ไปไปไปเลยมาจังได้เนาะจังไดเนาะีอั่าจิ๊เหียออกจงเฮอเขาเฮ็ดจังได้ดินะเขาจิเขานเขาเห็เขาบบนสวัสวยลิ้ชมโอ้ยเชร์มีโก้สุดหมจะเชียร์ไวเทาไห้แน่ทงงาง ่าอว่างไค่อนสมุตใไซปัญญาิแงเป็นด้วยไงเป็นมาเป็นุธแเป็นยญญเป็นโสดโสดเนอมนยังโสดนะมาบ้านโดโด อ๋อน้องอด้ขาวซอนต้งเห้ยเลยาวันตึ้งหก็ทำไไดเอาไปนี่เอาไปนี่อูกเกศเยเอาไปูกเกศอขั้นตอนทํานี้ท่าต้องจับแหขึ้นมากุบเข้ากัน้ ขั้นตอนที่สองจะแบ่งแห่้ยคะบให้มันเคืงๆกันเดเอาด้อนี่ใส่เสาะงไรอุ้ยมีแบเดี๋ยวเอาเด้อแบ่งอีบ้านหนึ่งตัวนี้จับพื่นี้นี่บ่บอุ้ย แม่นบ่จับตัวแม่นบ่บ่แม่นบ่แมน่มนเบิ่งนึ่งเอยจับจับนี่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 เออนี่นี่นะเออขมอนานึีะเอาจก็จับโขดโตัวนี้เลยนี่บอกได้บ่บจเลยน กนี่จเแมนบเมนบแมนัม้จับอะรผู้สอนสอนบาได้สอนมาได้นนี่ยมนีให้สอนบาได้ขึ้นได้ยุบโอ้โหที่นี้จับตัวนี้ขึ้นจะเทิแล้วกขวนจับนี้ นี e? os, ong, böl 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 ้ไปพี่น้องชิลองไปเลยลองบอกว่ามีปลาอะไรบ้างนว่เยดิเดเงอด่ดเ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 เดเด่นี่เดเดดเดเนี่ดเเเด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 เเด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 เ

mục này anh cho vào buồn phải không เอาปลาแบบน้อเนยรอตารอใจแล้วเนาะปลาปริญญาไอ้พี่น้องนี่นะเอาปลาบูไปกีน่ไปเลยแลวโอ้นั่นนๆ่ๆน่โอ้ยคองแท้ของแท

เป็นตายใช่ไหมนี่เกิดอเครขึ้นยังมาทช่ไนั้นนะเรีงหลฟ์บท่านอยู่อ้นี่อันนี้ค็คขมขมปิดเนาะปิาตองปาตอง

หวานแล้วเดี๋ยวเล้นีปันไนนี่ขอ้จริงเอาเชียวนี่คือเท่าไขอกแล้วน้องนีนนี่ตรงนี้วดปั๊แม่ไข่ยิงหินเดี๋ยวขึ้นเดี๋ยนขึ้นข้างใ้เลยสัตอ้าวจับบอนี่

เห็นบ่เห็นอยู่เห็นอยู่มันรุดมื่อไงมันไปทางไหนนี่รุ่นปูท่เห็นบ่้วอปอรนินนารีขวดพักเป็นแต่ได้ใช่สะช่วยเป็นหินคลองกันนี่น้องใครแหละต้องขุนหน้าดอกปานินเลยปักเจ็บขนาดนี้ปานินน่ากลัวโอ้ป้าบัลินยาโอ้เฮ้ยมันดีละตัวมีแต่โอ้อย่างเดียวมึ้นมาเคยนี่จกเอาไหนแม่กขึ้นไปหมดเลยมัประกอบต้นอะ

อย่พ่งอยาึงเอ้หนี่มยัง้เมึงกากินมานบอมึงมานจะข้าตัวอะแหละยังนยังเ้าสองตัวมงมือ้ยอาเป็นไเนาะนันเนาะมาอยู่มังเนาะ มาไหมนะให้กินปลาไม่นะ,นะโมนห,ม,ห,ม,โม,หมือนี่เขาได้ปลาบูมือนี่เขามากินปลาหัวเมนูเขาเหมือนนี่คือก้อยใส่หมดฉ่แซ่บอ๋อขี่มือใส่ เมนูยังเซฟมื้ยนี้ก้อยปลาใส่หมดส้มใส่หมดแดงก็บ่ได้มันอยู่ดินเหรอหมดแดงให้เซฟเป็นเมนูยังเซฟนี่ต้มปลากระพงแดดเดียวเซฟอันเซฟประจำประจำทีมเนาะอันรุ่งอันนี้ นี่ได้สักเซฟยังนี่เซฟปิ้งปลาป่าปาเียรกินปลานี่ทักนี่น่านผู้ชมนะปลาใหม่แล้วปิ้งปลาทัประเ้เนี่ยาลูกปลาส่นี้ยงไงเใมก็เลยเห็นเลยโอ้ขั้นตอนนี้ คือขั้นก่อนนวดเนาะตวผ้อละ้ตาี่และคนเป็นไงอกินมะนาวหอมตวดัวพี่น้องเอ้ยแซบเซมืออ๋อต้บีมนาวตากันนะุตายเลวเซฟบันพันิมได้นิบพันิมบพนสิมยน เบอไปดูซอยกูยกูไ่เห็นนะเซฟสาลวันไอ้ต้งาดิบแน่มันเานพออล้วโอ้โ้โอ้โหมึงจะไปหไเ็นอะไรวะ้นะต้นเขาอะไรมันบเบิดตรหักเลยหักเลยออเทไเรว ขั้นตอนนี้แม่นขั้นตอนขั้นตอนนะเคยโผล่เห็ดแจ่วขั้นตอนเห็ดแจ่วเห็ดแจ่วส้มส่วนผสมมันยังนี่นะเอาแบบไม่ยังไม่ได้นาลกับปลาอืปล่สีแตงสาวใส่กลาอันนี้ว่าเซฟป่ส้มน่าเซฟงามสุดงามสุดนสัปดาหเข้มข้นขนาดนี้ใช่ป้วยอันนี้นี่ใส่อันนั้นต้ม มาเรตตองเลให้น <G iro entender> <net diz> ิ่งมาซิมึงเซ็บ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 แนกินเซ็บเซ็บหมจะเ็นนี่กินเซ็บเซ็บมั้งูจะกเาใจ้าึก